ทำไมเงินหมุนเวียนจากการคดโกงวัดไร่ขิงนั้นบานปลายไปกว่า 2,000 ล้านบาทอภิมหาพุทธพาณิชย์ของไอ้แย้มวันนี้พวกผมไปสืบสอบมาแล้วเจ้าอาวาสวัดชื่อดังในเขตจังหวัดนครปฐมแต่ละวัดเคยอยู่ในอาณัติความปกครองของไอ้แย้มได้มีการโอนเงินมาเข้าบัญชีไอ้แย้มโดยสงสัยว่าอาจจะมีความเกี่ยวพันกับการเสนอชื่อให้พระสงฆ์วัดเหล่านี้เข้ารับตำแหน่งซึ่งจากข้อมูลที่กองปราบปรามได้ไปสืบค้นเส้นทางการเงินเจออย่างนี้ครับท่านผู้ชมฟังแล้วอย่าตกใจประกอบด้วยวัดชื่อดัง4แห่งคือ 1 วัดกลางบางแก้ว 2 วัดศรีสะทอง 3 วัดสว่างอารมณ์วัดที่ 4 คือวัดใหม่สุประดิษฐารามยังมีอีกแน่นอนเจ้าวาดอีกหลายวัดที่ละกิเลสไม่ไหวกระสันอยากรับตำแหน่งทางปกครองหมู่สงฆ์จนยอมโอนเงินให้ไอ้แย้มจำนวนมากเบื้องต้นพบว่ามีการโอนจากหลักหมื่นถึงหลัก5ล้านบาทมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงพระสงฆ์องค์เจ้าที่ต้องมาวิ่งเต้นใช้เงินบริจาคของวัดมาซื้อขายตำแหน่งซึ่งแท้จริงแล้วตำแหน่งเหล่านี้ควรคู่กับพระผู้ทรงศีลพระผู้มีจริยวัตรอันงดงามควรค่าแก่การสักการะกราบไหว้บูชาไม่ใช่หรือวันนี้หมู่สงฆ์เขาวิ่งเต้นซื้อขายพัดยศกันไม่ต่างกับเก้าอี้ของข้าราชการหน่วยงานอื่นๆไม่ต่างกันแม้แต่นิดเดียว